สวัสดีค่ะ มาดามน้อยแฟนเพจมาพบเจอกันช่วงกินข้าวเล่าความเมาท์มอยหอยขม วันนี้น้าน้อยนำเสนอก๋วยจั๊บเวียดนามก๋วยจั๊บญวน หรือข้าวเปียกเส้นนะคะ บ้านน้าน้อยเรียกข้าวเปียกเส้นแล้วก็นี่นะคะ ไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ผักกาดหอมแซ่บๆนัวๆด้วยกันเลยนะคะ มาเลยจ้าร้อนๆปรุงเองนะคะ ปรุงเอง อือหือ อืม ฮ้อนแต่ว่า กินกับผักกาดขาวอร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ กับไข่เยี่ยวม้า มีแฮงเด้อ ร้อนมากเลยเพื่อน น้าน้อยปรุงเองนะคะ แซ่บนัว หอมพริกไทยดำ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเพื่อนๆ โอ้ย สุดๆ คนให้มันหายร้อนก่อน ก๋วยจั๊บเวียดนามหรือก๋วยจั๊บญวน บ้านน้าน้อยนครพนมนิยมกินกันมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวนี้ก็แพร่กระจายนะ มีเส้นแห้งขายตามห้างสรรพสินค้า ที่กรุงเทพมหานครนั้นก็เห็นมี ในห้างอาหารเวียดนาม ร้านอาหารเวียดนามเขาก็ขายนะคะก๋วยจั๊บเวียดนาม ชาวนครพนมรับอิทธิพลมาจากคนเวียดนาม เราก็จะนิยมกินกันนะจ๊ะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากเพื่อนๆ น้าน้อยปรุงเองน้ำซุปอย่างหอมอร่อยเลยจ้ะ แซ่บเด้เพื่อนเอ้ย บางคนเขาก็ไม่ชอบกินกับผักนะคะ แต่น้าน้อยชอบ แล้วก็ที่ประเทศลาวนะคะ เขาจะใส่ผักบุ้ง <laughs> เขาจะใส่ผักบุ้งนะคะก๋วยจั๊บเวียดนาม แต่ว่าที่นครพนมก็คือจะใส่แต่ต้นหอม ผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อย แต่น้อยชอบกินกับนี่ผักกาดหอม อร่อยอร่อย สุดยอดเลย น้ำซุปแซ่บนัวมาก ซดคำไหนก็อื้ออื้อ <laughs> มันแซ่บเนาะเราว่าเพื่อนทุกคน เวลาปรุงอาหารกินเองก็ชมฝีมือตัวเองเหมือนกันแหละ <laughs> เราก็ไม่แตกต่าง <laughs> พอเราทำกินเองเราก็ภูมิใจใช่ไหมจ๊ะจากอากาศเย็นๆ ตอนนี้ร้อนเหงื่อแตกว่ะ เหงื่อแตกซกๆเลย <laughs> มีสิ่งบ่พึงประสงค์กระเด็นออกนะจ๊ะเพื่อนจ้า <laughs> นั่นเราจะแบ่งเป็นครึ่งคำ ไข่เยี่ยวมา คอนเทนต์คลิปกินของมาดามน้อยแฟนเพจ กินได้แค่ไหนก็แค่นั้น <laughs> แต่ถ้าทำน้อยๆมันก็ดูไม่น่ากินใช่ไหมน้อยก็ทำเยอะๆ <laughs> กินหมดมั่งไม่หมดมั่ง บางเพจบางช่องเขาเก่งใช่ไหมคะเขากินเก่ง กินเยอะกินมากกินเผ็ดกินแซ่บ <laughs> เราก็กินเหมือนกันกินตามสไตล์เรา เผื่อจะมีเพื่อนบางคนชอบสไตล์แบบเรา <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้ มาติดตามมาเบิ่งมาชมก็ขอบคุณหลายๆจ้า ทำสะสมไป เผื่อวันเวลาข้างหน้าเราอาจจะประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อนๆเขาเนาะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่สำเร็จแล้วก็ enjoy life enjoy eating enjoy food มีความสุขกับชีวิตที่เราเป็น มีความสุขกับสิ่งที่เราชอบ มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ อย่างน้อยเรามีกิจกรรมทำในแต่ละวัน เก็บไว้ดูตอนแก่ <laughs> ว่าเรามีเพจมีช่องเป็นของตัวเอง ใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆ ชีวิตพลังบวก ทำอะไรก็ให้เป็นในแง่บวก เราอย่าโฟกัสอยู่เรื่องเดียว ถ้าเราโฟกัสอยู่แต่เรื่องของการปั้นเพจปั้นช่องเพื่อจะให้สำเร็จและมีรายได้อย่างเดียว เราก็จะไม่มีความสุข <laughs> ระหว่างทางที่ทำเราก็มาหาความสุขไปด้วย สุขจากการกิน พบเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ เลิฟๆ